พระพุทธเจ้าท่านตรัสท่านกล่าวไว้นะถ้าหาหมู่พวกเพื่อนที่ดีไม่ได้ให้อยู่คนเดียวดีกว่าแต่อย่าทำความชั่ว แต่พอทำอยู่คนเดียวเราไปหาทำความชั่วนั่นก็ยิ่งเลวไปอีกกลัวคนอื่นเห็นทำความชั่ว มันก็ไม่ดีไม่ถูกต้องอีกเหมือนกันเพราะนั้นให้พวกเราทุกๆท่านนะ ที่หลวงพ่อพูดทางนี้เท่านั้นเป็นกล่าวย้ำให้พวกเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจเชื่อมั่นในตนเองให้อยู่ในหลักพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าพวกเราอยู่ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ไม่กลัวต้องกลัวอดนะพระลูกพระหลานทั้งหลายนะ พระธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรมไม่ให้อดอยาก พระธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรมไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว นี่แหละถ้าเราเป็นพระที่ดีแล้ว ใครๆมาเห็นก็สบายอกสบายใจให้เขามาแล้วก็แนะนำแนะแนวธรรมะธรรมโมธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ศีลเป็นอย่างนี้นะสมาธิเป็นอย่างนี้ปัญญาเป็นอย่างนี้นะ ควรปฏิบัติตนดังต่อไปนี้นะ เราก็พยายาม สอนตนเองยังไงก็พยายามสอนคนอื่นให้เป็นคนดีท่านให้ไปประกาศพระศาสนา ให้เป็นแนะแนวแนะนำให้ผู้คนทั้งหลาย ได้รู้แจ้งเห็นจริงในธรรมคำสอนที่ได้เราได้ศึกษาได้ปฏิบัติมาแล้วรู้แจ้งเห็นจริงมาแล้วไปแนะแนวแนะนำสั่งสอนเขานะอันนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละ
ให้พวกเราทุกๆท่าน หมั่นทำความดี เชื่อมั่นในตนเอง อยู่ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า พระธรรม ย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรม ไม่ให้อดอยาก โอวาทธรรม ของพระอาจารย์อินทวาย สันตุสสโก